สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า รัฐธรรมนูญที่บัญญัติเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ วันนี้เสนอเป็นตอนที่หนึ่งครับ ท่านผู้ชมครับ ในจำนวนรัฐธรรมนูญ สิบแปด ฉบับของประเทศไทยนั้น มีอยู่ สิบสอง ฉบับที่บัญญัติเกี่ยวกับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญได้แก่ หนึ่ง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สอง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สาม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สี่ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ห้า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หก รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เจ็ด รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แปด รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสิบเก้า เก้า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สิบ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สิบเอ็ด รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และ สิบสอง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั้น ได้ให้คณะรัฐมนตรีหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่ต่ำกว่าหนึ่งในสี่เป็นผู้เสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม การพิจารณามีแค่สองวาระ เมื่อสมาชิกลงมติเห็นชอบในวาระแรกแล้วให้รอไว้หนึ่งเดือน การออกเสียงลงคะแนนเห็นชอบด้วยให้ประกาศใช้เป็นรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมในวาระสุดท้าย ใช้วิธีเรียกชื่อและต้องมีคะแนนเสียงเห็นชอบด้วยไม่ต่ำกว่าสามในสี่ของสภาผู้แทนราษฎร รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ญัตติขอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ต้องเสนอโดยคณะรัฐมนตรี หรือสมาชิกสภาผู้แทนมีจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสี่ การพิจารณาแบ่งเป็นสามวาระ วาระที่หนึ่งใช้วิธีเรียกชื่อ และต้องมีคะแนนเสียงเห็นชอบด้วยไม่น้อยกว่าสองในสาม วาระที่สองพิจารณาเรียงตามลำดับมาตราโดยใช้เสียงข้างมากเป็นเกณฑ์ เมื่อเสร็จวาระที่สองแล้วให้รอไว้สิบห้าวัน วาระที่สามการออกเสียงลงคะแนนให้ใช้วิธีเรียกชื่อและต้องมีคะแนนเสียงเห็นชอบด้วยไม่น้อยกว่าสองในสาม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันส สี่ร้อยเก้าสิบ บัญญัติไว้แต่เพียงว่า รัฐธรรมนูญนี้แก้ไขเพิ่มเติมได้โดยความเห็นชอบของรัฐสภา รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ญัตติขอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเสนอได้โดยคณะรัฐมนตรี หรือสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนรวมกัน หรือสมาชิกของแต่ละสภาจำนวนไม่ต่ำกว่าหนึ่งในห้าของรัฐสภา การออกเสียงลงคะแนนในวาระที่หนึ่งใช้วิธีเรียกชื่อ และต้องมีคะแนนเสียงเห็นชอบด้วยไม่น้อยกว่าสองในสามของรัฐสภา วาระที่สองพิจารณาเรียงตามลำดับมาตราโดยใช้เสียงข้างมากเป็นเกณฑ์ เมื่อเสร็จการพิจารณาในวาระที่สองแล้วให้รอไว้สิบห้าวัน การออกเสียงลงคะแนนในวาระที่สามใช้วิธีเรียกชื่อ และต้องมีคะแนนเสียงเห็นชอบด้วยไม่น้อยกว่าสองในสาม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ญัตติขอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญต้องมาจากคณะรัฐมนตรี หรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่ต่ำกว่าหนึ่งในสี่ของสภาผู้แทนราษฎร วาระที่หนึ่งใช้วิธีเรียกชื่อ และต้องมีคะแนนเสียงเห็นชอบด้วยไม่น้อยกว่าสองในสามของสภาผู้แทนราษฎร วาระที่สองพิจารณาเรียงตามลำดับมาตรา โดยใช้เสียงข้างมากเป็นเกณฑ์ เมื่อเสร็จการพิจารณาในวาระที่สองแล้วให้รอไว้สิบห้าวัน การออกเสียงลงคะแนนในวาระที่สามใช้วิธีเรียกชื่อและต้องมีคะแนนเสียงเห็นชอบด้วยไม่น้อยกว่าสองในสามของสภาผู้แทนราษฎร รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ญัตติขอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญต้องมาจากคณะรัฐมนตรี หรือสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสองสภารวมกัน หรือจากสมาชิกของแต่ละสภาจำนวนไม่ต่ำกว่าหนึ่งในห้าของจำนวนสมาชิกของทั้งสองสภา การพิจารณาวาระที่หนึ่งใช้วิธีเรียกชื่อและต้องมีคะแนนเสียงเห็นชอบด้วยไม่น้อยกว่าสองในสามของทั้งสองสภา วาระที่สองพิจารณาเรียงตามลำดับมาตราโดยถือเสียงข้างมากเป็นเกณฑ์ เมื่อเสร็จการพิจารณาในวาระที่สองแล้วให้รอไว้สิบห้าวัน การออกเสียงลงคะแนนในวาระที่สามใช้วิธีเรียกชื่อและต้องมีคะแนนเสียงเห็นชอบด้วยไม่น้อยกว่าสองในสามของทั้งสองสภา ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญที่บัญญัติเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญในตอนที่หนึ่งก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ